ขุนแผนพายกุมารฮะ รุ่นแรกของหลวงตาชัยฮะหลวงตาชัยนี่อยู่วัดหินโค้ง อยู่ที่บ้านค่ายระยอง แล้วผมได้ฟังน้องๆพูดบอกว่า หลวงหลวงตาชัยเนี่ย พอในบ้านค่ายเนี่ยเกจิในบ้านค่ายในปัจจุบันพอรู้ว่าหลวงตาชัยนะจะทำพระ ขุนแผนเนี่ยนะ เขาให้มวลสารกันมานะ มวลสารเก่าเนี่ย นะให้มาให้หลวงตาชัยฮะ นะหลวงตาชัยหลวงตาชัยทำขุนแผนพายกุมารนะ โดยคุณโปเต้ระยองนะครับจะเสกวันที่ยี่สิบเก้า นะยี่สิบเก้าเนี่ยนะแต่เผอิญว่า ผมไม่ว่าง นะผมไม่ว่างนะถ้าว่างก็จะได้มีโอกาสไปแต่ไม่ว่างนะอ้าวถ้าใครต้องการนะครับพระขุนแผนหลวงตาชัยฮะ นะขุนแผนหลวงตาชัย นะอ้าวพระปิดตาปลดหนี้นะพระราชสังวราพิมลหลวงปู่โตอินทสุวรรณโนวัดถ้ำสิงโตทองราชบุรีปิดตาปลดหนี้ของวิทยาสุเรนนะวิทยาสุเรนเนี่ยเขามีทั้งพระปิดตามีทั้งเหรียญแจกทาน นะมี นะปิดตา พิมพ์ยันนะพิมพ์ยันตีนะครับใครสนใจนะครับอันนี้เป็นของวัดถ้ำสิงโตทองราชบุรีจัดสร้างโดย นะโดยทีมงานคุณวิทยาสุเรนแล้วก็เหรียญหันข้างรุ่นแรกหลวงพ่อแก่นะหลวงพ่อแก่วัดดงแม่นางเมืองนะครับอันนี้ก็เปิดจอง พระขุนแผนซุ้มเรือนแก้วหลวงปู่แก้วสุทธิยาโนสำนักสงฆ์ป่าสมุนไพรเขาไม้แก้วให้ดูกันแล้วนะครับนะผมก็ได้มาหนึ่งองค์นะครับนี่ นะใครที่ต้องการก็ นะก็ดูนะครับนะไปดูเอานะ พระนะพระสมเด็จแหวกม่าน นะสมเด็จแหวกม่าน หลวงปู่นิ่มวัดพุทธมงคลนะสุพรรณบุรีจัดสร้างโดยทีมงานคุณปฐมพงษ์ปันบารมีนะครับอันนี้นะก็เป็นวัตถุมงคลรุ่นหนึ่งที่กระแสมาดีนะมาดีทีเดียวพระขุนแผน พายแก้วพันนิกาของวัดแคสุพรรณบุรีนะครับวัดแค วัดสันป่าม่วงพะเยานะน้อมถวายมาจำนวน แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด องค์พร้อมลูกลูกอม ห้าพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ลูกนะมอบให้กับวัดแคสุพรรณนะครับรุ่นนี้กระแสก็มาดีเหมือนกัน พระขุนแผนอุดผงพายกุมารรุ่นตำนานบุรพาหลวงพ่อรักอนาลโยวัดสุทธาวาสวิปัสสนาของหลวงพ่อรักรุ่นนี้น่าสนใจเหมือนกัน พระขุนแผนอุดผงพายกุมารรุ่นตำนานบุรพานะครับแล้วก็พระปิดตาหลวงปู่เฮงประภาโสวัดบ้านด่านช่องจอมสุรินทร์นะหลวงปู่เฮงทีมงานของคุณนิพัฒน์สมาร์ทอิมเมจและคุณป้อมสกลทีมงานพี่เสือตอนนี้เปิดให้บูชาแล้วนะครับเพราะว่าเขาผ่านพิธีเรียบร้อยแล้วนะเหรียญศรัทธา ศรัทธาบารมีหลวงพ่อเก่งตปะสัมปันโนวัดวังทรัพย์สระแก้วนะครับนี่รุ่นนี้ก็น่าสนใจสร้างน้อย สร้างน้อยแล้วหลวงพ่อเก่งเนี่ยเก่งจริงองค์นี้นะสร้างน้อยนะครับใครที่สนใจก็สามารถจะสั่งจองกันได้อีกรุ่นหนึ่งนะ บุญมาพารวยเหรียญของหลวงปู่บุญมาสายเหนียวปาจีนรุ่นนี้นะหลวงปู่บุญมาสร้างเอง ทำไมถึงสร้างเองลูกศิษย์ถวายท่านสร้างเองแล้วก็ให้ชื่อเองชื่อบุญมาพารวยเพราะปัจจัยรายได้นะก็ถวายท่านเลยไม่ได้เอาไปทำอย่างอื่นถวายท่านไว้ให้ดูแลธาตุขันธ์ของท่านแล้วก็ใช้จ่ายตามอัธยาศัยของท่าน นะนี่บุญมาพารวยแล้วก็ เหรียญนะเหรียญคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม นะของวัดสัมพันธวงศ์ นะวัดสัมพันธวงศ์กรุงเทพนี่ครับนะใครที่สนใจนะพระพุทโธน้อยนะพระพุทโธคัง นะขนาดบูชานะขนาดบูชาเนี่ยเขาอุดผงนะแล้วผงเนี่ยโอ้โหสุดยอดผงเลย นะวันนั้นผมไปเนี่ยคุณนัทแฟนพันธ์แท้จตุคามนำมวลสารมามอบให้ นะแล้วก็ไปร่วมพิธีด้วยนะแล้วก็บอกว่ารุ่นนี้สุดยอด นะรุ่นนี้สุดยอดของวัดสัมพันธวงศ์นะใครที่จะไปสั่งจองก็ไปสั่งจองกันได้นะครับนะพุทโธน้อยนะพระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมวัดสัมพันธวงศ์ปัจจัยรายได้เขาเนี่ย ร่วม บูรณะพระอุโบสถ นะพระอุโบสถของวัดสัมพันธ์ฮะวัดสัมพันธ์นะพระอุโบสถ นะครับแล้วนะนี่นี่นี่พระอุโบสถนะพระอุโบสถนี่ฮะพระอุโบสถนี่ นะ วัดสัมพันธ์ฮะวัดสัมพันธ์